สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาจัดไอ้คนที่ไม่มีขนสักหน่อยนะคะ ไอ้คนเนรคุณ รู้จักคำว่าเนรคุณไหมสะกดด้วยนะ ไอ้หัวไม่มีขน สะกดคำว่าเนรคุณให้เป็นด้วย จะได้รู้ไงว่าคำว่าเนรคุณเนี่ย มันคืออะไร ถูกไหมคะ เอฟ ซี ขา เป็นไง ลุงแค่ออกมาสะกิดต่อมแค่นั้นเองอะ ต่อมเดือดขึ้นเลยใช่ไหมผุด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 เลยใช่ไหมไอ้คนไร้ขน มึงมันต่อมเสือกเยอะ จริงๆแรกๆเนี่ยที่มึงเข้ามาใหม่ๆเนี่ย เขาก็คิดว่ามึงเป็นราชรถมาเกยลุงพลซะด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนที่ทนายเทเนี่ยเขาหนีลุงพลไปเนี่ย ก็มีหมาอย่างมึงนี่ไงมาทำงานแทนให้กับทนาย ทำงานแทนทนายเท เพราะมันไม่มีใครแล้ว นอกจากมึง ลุงพลจำต้องกัดฟันเอามึงเป็นทนวยควย เข้าใจหรือเปล่า จำได้ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นมึงก็เป็นพระเอกมาตลอด น้องบ่าวต้นน่ะจะรู้ดี ถ้าน้องบ่าวต้นยังไม่เสียชีวิตนะนะ ยังมีอะไรเล่นอีกมากมายนะไอ้เงิบ กูจะบอกให้ คนอย่างมึงอ่ะ มันเนรคุณ มันไม่รู้จักหรอก ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย เห็นไหมคะ เอฟ ซี มันเริ่มต้นเข้ามาเนี่ย ในชีวิตของลุงพล ตอนที่ลุงพลไม่เหลือใครแล้ว ถามว่า เอฟ ซี ทำให้ เอฟ ซี พอตอเนี่ยหลงรักมึงเยอะแยะไปหมด ความรู้สึกเนี่ยที่ เอฟ ซี พอตอมอบให้มึงเนี่ย มากขนาดไหน รวมกระทั่งกูด้วย กูคิดว่ามึงเนี่ยจะเอาใจให้ลุงด้วยใจบริสุทธิ์ซะด้วยซ้ำ แต่มึงเห็นผลประโยชน์มากกว่า ผลประโยชน์ที่มึงจะได้รับทำงานให้กับลุงก็ล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่องดำไม่ว่าจะเป็น แม่ไม้โสระพีไม่ว่าจะเป็น ต้นกฐิน กูเห็นมึงทำลายหมดทุกอย่างไม่เคยชนะแม้แต่อย่างเดียว กูถามว่า ถ้าเป็นคน อื่นน่ะ เขาจะให้มึงเป็นทนวยควยไหม เพราะว่าอะไร มึงทำงานไม่เคยสำเร็จเลยสักอย่างหนึ่ง เงินมึงก็ได้ แต่หลังจากนั้นมา มึงก็เปิดช่อง ลุงเป็นคนดันช่องมึงด้วยซ้ำสนับสนุน ฝากดันด้วย เพราะอะไร มึงเปิดช่องจริง แต่ เอฟ ซี พอตอเนี่ยคือใคร เอฟ ซี ของลุงกับป้า ที่เขาไปติดตามไปนั่งดูคลิป ต่างๆของมึง แล้วมึงก็ได้เงินเดือนเป็นแสนสองแสน นี่เหรอมึงไม่ได้มึงไม่เนรคุณลุงพลป้าแตน แล้วช่องใครเป็นคนให้มึง เอฟ ซี ของลุงพลทุกคน เอฟ ซี บางคนที่เขาไม่ไปดูมึงเพราะว่าเขาถอนไม่เป็นเพราะเขาอายุเยอะ เขาไม่สามารถไปกดถอนทรัพย์มึงได้นอกเสียจากเขาไม่ไปดูคลิปมึง เพราะว่ามึงเป็นคนเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณคนไง ลุงจะคิดเหรอว่ามึงจะเป็นงูเห่าแว้งมาทิ่มเขาอะ เพราะอะไรลุงเขาไม่เอามึงเป็นทนวยควยก็เพราะมึงเป็นคนแบบนี้ไงสันดานแบบนี้ไง แล้วก็ทำงานให้กับลุงไม่เคยชนะเลยสักอย่างหนึ่ง มีแต่แพ้แถมเสียเงินอีกต่างหากมึงคิดดูสิว่าลุงเขาจะเอามึงไหม แต่มึงก็น่าจะไปทำอย่างอื่นทำไม่ใช่มานั่งกัด คนที่มีพระคุณกับมึง จริงไหมไอหัวไม่มีขน มึงพยายามจะทำลายลุงพลให้สิ้นซากแต่มึงทำลายเขาไม่ได้และมึงไม่เคยชนะเขาเลย มึงหาวิธีทุกอย่าง ไปรวมตัวกับไอ้พวกชั่วต่างๆพยายามที่จะมาเล่นลุง แต่มึงก็โดนสกัดกั้นพวกมึงไม่มีใครเข้าถึงได้แต่มึงก็มานั่งด่าอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าช่องกูทำเองทำควยทำเองอะไรกูถามหน่อย และ เอฟ ซี ที่ติดตามมึงอ่ะกูถามหน่อยไอ้คนไม่มีขน เอฟ ซี พอตอที่ติดตามมึงยังถอนเองไม่ได้เนี่ย เออแล้วใครเป็นของใคร เอฟ ซี ที่ติดตามช่องมึงเป็นของใครเป็นของ เอฟ ซี ลุงพลใช่ไหมแล้วมึงยังมีหน้ามาบอกว่าช่องกูเปิดใช่มึงเปิดช่องเองกูไม่ว่าแล้วแต่ เอฟ ซี ล่ะ เอฟ ซี เป็นของป้ากับลุง ไอเนรคุณ แค่มึงอ้าปากขึ้นมาแล้วเนี่ยมึงก็ยังไม่รู้จักบุญคุณเขาเลยไอ้ควาย ถูกไหมคะ เอฟ ซี มีหน้าจะมาบอกว่าโอ้ยช่องเปิดเอง เอฟ ซี ของผมเองพอกับอีสี่สิบอ่ะ อีสี่สิบก็เป็นแบบนี้แหละอีพวกเนรคุณทั้งหลาย มันก็จะไปรวมตัวกันแบบนี้แหละ อีนั่นก็บอกว่าเปิดช่องเอง กูเห็นมีแต่คนบอกเปิดช่องเองทั้งนั้น ทั้งทั้งที่มึงอ่ะ ได้ช่องไปก็จาก เอฟ ซี ลุงพลทั้งนั้น ไอ้พวกเนรคุณทั้งหลาย เดี๋ยวกูด่ารวมหมดเลยทุกตัวเลยเนี่ยกูจะบอกให้สาบส่งมึงทุกตัวแหละไอ้พวกเนรคุณเนี่ย แหมมีหน้ามาบอกว่ากูทำช่องเอง เหี้ย มึงอ่ะมันเหี้ย คนเขาถึงไม่เอามึงไงทุกวันนี้ ก็เพราะสันดานมึงมันเป็นอย่างนี้ไงไอ้คนไม่มีขน ดูสิ แทงข้างหลังเขาจนพุนน่ะ ไปแจ้งโน่นไปร้องเรียน องค์ปู่ปริจิตรไปร้องเรียนโน่นร้องเรียนนี่ สารพัดสารเพ ทำร้าย กับคนที่ เขามีพระคุณด้วย ไอ้ควาย ไปกัดลิ้นหมาตายไป ถ้ามึงยังสำนึกไม่ได้อะ มึงไปกัดลิ้นหมาตายนู่น ช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้เลย ขนาดวันที่สุดท้ายไปขึ้นศาล ก็ไม่ไป ลืมเอกสารลืมนู่นลืมนี่ไปทำธุระ ใครกันแน่ที่ทิ้งลุงพล ใครกันแน่ ที่ทำงานไม่เคยสำเร็จเลยสักอย่างหนึ่งไม่ใช่มึง ฮะไอคนไม่มีขนกูถามจริงๆ แจ้งนู่นแจ้งนี่แจ้งอะไรตักไข่ เขาทำอะไรนี่ก็แจ้งเขาหมด นี่ไงไอ้พวกเนรคุณเป็นแบบนี้แหละ แทงข้างหลังลุงจนเป็นพุนไปหมดแล้ว แทนที่ออกไปจะอยู่เฉยๆไม่ต้องมาวุ่นวายเสือกมาเกาะเขาอยู่นั่นแหละถ้าเกาะเนี่ยทำในสิ่งที่ดีพูดดีๆให้กับลุงเนี่ยพวกกูจะไม่ว่าเลยไอ้สัตว์ แต่นี่ไม่ ไม่เคยทำในสิ่งที่ดีๆไม่เคยพูดในสิ่งที่ดีๆให้กับลุงกับป้า มีแต่มานั่งไอ้เถิกไอ้เถิกไอ้เถิก ไอ้พ่ออะไรนะไอ้พ่อดาราดาราใหญ่ ด่าเขาทุกวันว่าเขาทุกวันกันแน่กันแหนเขาทุกวัน พวกมึงมันพวกไม้ไม้หลักปักขี้เลน จริงไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็มานั่งขุดเรื่องตักไข่ขึ้นมาอีก ควายทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่างนึง อายบ้างอายหมาบ้าง ได้ยินไหม อายหมามันบ้างกูจะบอกให้ ไอ้คนไม่มีขน หมาน่ะ ยังดีกับมึงอีกกูจะบอกให้